สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้จะเป็นชั่วโมงเรียนของวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .6 นะคะประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 มกราคม พศ 2565 เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนต่อจากเมื่อวานนะคะก็คือเมื่อวานเราจะเรียนกันไปในเรื่องของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะของวงจรไฟฟ้าเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะตามที่คุณครูบอกนะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องตัวนำและฉนวนไฟฟ้านะคะตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าเดี๋ยวตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้ามีลักษณะเป็นอย่างไรแล้วกิจกรรมที่นักเรียนต้องทำในวันนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวนักเรียนไปรับชมคลิปวิดีโอที่คุณครูอธิบายให้กับนักเรียนในวันนี้กันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะเดี๋ยวต่อจากเมื่อวานนะคะก็คือเรื่องของการต่อวงจรแบบวงจรปิดแล้วก็วงจรเปิดนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาศึกษากันต่อตามที่ครูบอกไปแล้วนะคะในคาบที่แล้วก็คือตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้านะคะ คำถามสำคัญ ตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าความหมายว่าอย่างไรอันนี้จะเป็นคำถามสำคัญนะคะเป็น เรียกว่าเป็นจุดประสงค์ของเรื่องที่ต้องการให้นักเรียนได้ศึกษา นะคะ ตัวนำไฟฟ้านะคะก็คือ วัตถุนะคะที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ มีอะไรบ้างล่ะคะที่เป็นตัวนำไฟฟ้าก็ได้แก่พวกเหล็กทองแดงอลูมิเนียมเงินสังกะสี พวกโลหะต่างๆพวกนี้จะจัดเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะก็คือวัตถุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน และอีกตัวหนึ่งฉนวนไฟฟ้าฉนวนไฟฟ้าก็คือวัตถุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ก็ได้แก่พวกไม้ผ้ายาง นะคะ พวกพลาสติกต่างๆอันนี้จะจัดเป็นฉนวนไฟฟ้า ต่อไปเดี๋ยวสำหรับวันนี้เรามาดูกิจกรรมที่ 5.2 นะคะเป็นกิจกรรมในหัวข้อเรื่องตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้า จุดประสงค์ของเรื่องนี้ก็คือเพื่อทดลองและอธิบายตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าได้ นะคะอันนี้เป็นจุดประสงค์ของกิจกรรมในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ คำสั่งเขาให้นักเรียนอ่านทำความเข้าใจปฏิบัติตามขั้นตอนและวิธีการทำ บันทึกผลและตอบคำถามนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะเดี๋ยวครูจะถ่ายภาพให้นะคะถ่ายรูปให้นักเรียนนะคะส่งให้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอจบนะ วัสดุที่ใช้ในการทดลองก็จะมีหลอดไฟฟ้านะคะมีหลอดไฟมีถ่านไฟฉายพร้อมกระบะถ่านมีสายไฟ มีสวิตช์แล้วก็มีวัตถุชนิดต่างๆก็ได้แก่พวกลวดเสียบกระดาษยางลบไม้เสียบลูกชิ้นเศษไม้ช้อนโลหะแล้วก็ตะปูนะคะ ต่อไปสำหรับวิธีการทำเดี๋ยวให้นักเรียนสังเกตดูจากรูปภาพวงจรไฟฟ้า ถ้านักเรียนสังเกตภาพนะคะ นักเรียนก็จะพอทราบกันไหมคะว่าการต่อ ลวดเสียบกระดาษในวงจรไฟฟ้า นะคะ การต่อลวดเสียบกระดาษในวงจรไฟฟ้า วงจรไฟฟ้าเนี่ยเป็นวงจรไฟฟ้าแบบปิดหรือว่าเป็นวงจรไฟฟ้าแบบเปิด นะคะ นักเรียนก็ไปเปรียบเทียบนะคะ จากที่นักเรียนจดไปเมื่อวาน โอเคได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าวิธีการทำเขาให้นักเรียนทำอะไรกันบ้าง เขาให้นักเรียนต่อวงจรไฟฟ้าตามภาพเราไม่ได้ต่อถูกไหมคะ เราไม่ได้อยู่ในโรงเรียน เราไม่ได้ต่อวงจรไฟฟ้า เราก็ศึกษานะคะ ศึกษาแผนภาพ โดยใช้ปลายของคลิป ปากจระเข้อันนี้เป็นคลิปปากจระเข้นะคะ หนีบเข้ากับลวดกระดาษทั้งสองด้าน อันนี้เป็นลวดกระดาษทั้งสองด้าน นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นคลิปปากจระเข้นะคะ อันนี้เป็นลวดเสียบกระดาษ เห็นไหม สังเกตดู นี่จะเป็น ลวดเสียบกระดาษนะคะ กดสวิตช์เพื่อให้วงจรปิด สังเกตการเปลี่ยนแปลง หลอดไฟฟ้าและบันทึกผล ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนทำซ้ำโดยเปลี่ยนจากลวดเสียบกระดาษตรงนี้ให้เป็นยางลบ เป็นไม้เสียบลูกชิ้น เป็นเศษผ้า เป็นช้อนโลหะ แล้วก็เป็นตะปูแทน นะคะ แล้วหลังจากนั้นให้นักเรียนมา ตั้งคำถาม ตอบคำถามก่อนการทดลอง โดยก็ถามว่านักเรียนทราบได้อย่างไรว่า ต่อไฟฟ้าครบวงจรหรือ วงจรปิด ข้อที่ 2 นักเรียนคิดว่าวัตถุใดบ้างเป็นตัวนำไฟฟ้า ข้อที่ 3 นักเรียนคิดว่าวัตถุใดบ้างที่ไม่นำไฟฟ้า ก็ให้นักเรียนเขียนตอบลงมานะคะ ในคำถามก่อนทำกิจกรรม ต่อไปก็จะเป็นบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ โดยเขาจะให้ตาราง แล้วให้นักเรียนตอบว่า ถ้าเกิดว่าครูยกตัวอย่างง่ายๆ ลวดเสียบกระดาษ ลวดเสียบกระดาษเป็นวัตถุที่นำไฟฟ้าไหมคะ ถ้าเป็นวัตถุที่นำไฟฟ้าให้นักเรียนจำเอาไว้ว่าจะทำให้หลอดไฟฟ้า สว่าง แต่ถ้าเป็นวัตถุที่เป็นฉนวนไฟฟ้า นะคะ เมื่อเราต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้า หลอดไฟก็จะไม่สว่าง เพราะฉะนั้นลวดเสียบกระดาษเป็นตัวนำไฟฟ้าก็จะมีผลทำให้หลอดไฟฟ้าสว่าง ยางลบเป็น ตัวนำหรือว่าเป็นฉนวนคะ ยางลบเป็นฉนวนไฟฟ้าเมื่อเสียบเข้าไปแล้วนะคะ จะทำให้หลอดไฟฟ้าไม่สว่าง นะคะ อันนี้นักเรียนก็บันทึกผลนะคะ โดยใช้เกณฑ์ตัวนำแล้วก็เป็นฉนวนไฟฟ้า ต่อไปคำถามหลังทำกิจกรรมคำถามหลังทำกิจกรรมนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อนะคะ โดยนักเรียนยึดตาราง ให้นักเรียนยึดตารางผลด้านบนนะคะ หลังจากนั้นก็มาตอบคำถาม นะคะ เดี๋ยวหลังจากดูรับชมคลิปวิดีโอที่คุณครูอธิบายเสร็จนะคะ เกี่ยวกับขั้นตอนการทำกิจกรรมวันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครูก็จะถ่ายนะคะใบงานนะคะให้กับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้สะดวกในการดูนะในการทำกิจกรรมตัวนี้ให้นักเรียนทำลงไปในสมุดนะคะ ในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้กับคุณครูด้วย ว่านักเรียนได้ทำงานของคาบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ เดี๋ยวสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ